สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมุมความสุขค่ะ เพื่อนๆคะวันนี้นะคะเราจะพาเพื่อนๆมาดูต้นกิเลนเรียกทรัพย์ต้นนี้นะคะ ต้นนี้ตอนแรกเนี่ย เราปลูกไว้ในมะพร้าวสับนะคะ โดยไม่ต้องใช้ดิน แต่มี เอฟ ซี คนหนึ่งนะคะ น้องๆถามมาว่า ถ้าเราเอากิเลนเรียกทรัพย์เนี่ยปลูกโดยไม่ใช้ ปลูกโดยใช้ดินจะได้ไหม เราก็เลยมาทำให้น้องๆดูนะคะว่าต้นนี้นะคะ เพื่อนๆดูนะคะ น้องดูนะคะเนี่ยค่ะ พี่ก็ปลูกไว้ในดินเลยนะคะ ปลูกไว้ในดินเลย ดังนั้นกิเลนเรียกทรัพย์ต้นนี้ มันเป็นพืชตระกูลที่ตระกูลเดียวกับ คล้ายๆกับต้นสับปะรดสีนะคะ ต้นสับปะรดสีเขาสามารถ อยู่ได้โดยที่ไม่ต้องมี มีเครื่องปลูกนะคะ ไม่ต้องมีเครื่องปลูกเขาก็อยู่ได้ แต่กิเลนเรียกทรัพย์เนี่ยเขาอยู่ได้ในดิน ปลูกได้ในดินและปลูกได้ในมะพร้าวสับนะคะ นี่ค่ะ อันนี้เราปลูกไว้ในดินในกระถาง เราย้ายมาลงกระถางนี้นะคะ ให้ให้ เอฟ ซี ดูนะคะว่าต้นนี้เราก็ปลูกไว้ในดิน เขาก็จะเลยงอกงาม แล้วก็ใบเขาก็แข็งแรงสวย เดี๋ยวเขาก็จะมีดอกนะคะ ดอกเขาก็จะออกสีขาวตรงกลาง ตรงกลางลำต้นตรงนี้นะคะ พอเรารดน้ำแล้วก็รดน้ำที่ดินได้ แล้วก็รดน้ำตรงกลาง ตรงกลางลำต้นตรงนี้ได้นะคะ ถ้าใครชอบพืชพืชประเภทนี้นะคะ คล้ายๆกับต้นสับปะรดสี เขาเป็นไม้ที่ไม้ประดับที่มีความอดทนแล้วก็เลี้ยงดูง่าย ไม่ต้องดูแลยากนะคะ ไม่ต้องมาดูเรื่องปุ๋ยเรื่องอะไรทั้งสิ้นนะคะ เขาอยู่ได้แบบนี้เลยค่ะ แล้วก็เขาก็เจริญเติบโตแบบนี้อย่างสวยให้เราได้ชื่นชมอยู่ตลอดนะคะ เราจะยกกระถางนี้ไปตั้งมุมไหนนะคะ ไปตั้งมุมไหนก็ได้นะคะ เราจะเปลี่ยนมุมก็ง่ายค่ะ เพราะว่า สีใบแล้วก็ลายของเขานะคะ ถ้าเราไปปลูกผสมหรือวางผสมกับต้นสับปะรดสีที่มีใบสีเขียว หรือไม่ก็ใบเขียวขาวนะคะ ก็จะทำให้เขาเด่นขึ้นมาเลยค่ะ อันนี้คือกิเลนเรียกทรัพย์นะคะ อีกหนึ่งสายพันธุ์ที่ลายเขาสวยมากเลยนะคะ ถ้าใครชอบไม้ประเภทนี้นะคะ ไม้ประดับประเภทนี้ ลองหามาปลูกได้เลยนะคะ ดูแลง่ายค่ะ ไม่ต้องให้ปุ๋ยไม่ต้องให้อะไรรดน้ำ อย่างน้อยก็ วันเว้นวันได้เลยนะคะ น้ำไม่ต้องเยอะ เขาก็ไม่ค่อยชอบน้ำเท่าไหร่นะคะ ค่ะ เพื่อนๆคะ ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ